สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการผันอักษร วิชาภาษาไทยนะคะ เรามาดูกันว่าการผันอักษรคืออะไร การผันอักษรคือการผันคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง อักษรกลาง หรืออักษรต่ำค่ะ ตามระดับเสียงวรรณยุกต์ซึ่งมีทั้งหมด 5 เสียง ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ โดยมีรูปวรรณยุกต์ 4 รูป คือ ไม้เอก โท ตรี จัตวา มี 4 รูปนะคะ รูปก็คือสิ่งที่เราเห็นที่เราเขียนเข้าไป ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา แต่เสียงเป็นเสียงที่เราได้ยินเนาะ เสียงเนี่ยจะแบ่งได้เป็น 5 เสียง แต่ว่ามี 4 รูปนะคะ สำหรับเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่ค่ะ เราจะเริ่มที่อักษรกลาง เรียนแล้วใช่ไหม คุ้นไหม อักษรกลางมี 9 ตัว ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ก็คือกอไก่ จิกก็คือจอจาน เด็กก็คือดอเด็ก แล้วก็ดอชฎา ตายก็คือตอเต่ากับตอประตัก บน บอใบไม้ ปากก็คือปอปลา และโอ่งก็คือออ่างค่ะ อักษรกลางผันได้กี่เสียงนะที่คุณหญิงเคยบอก กี่เสียงคะ อักษรกลางผันได้ 5 เสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เอก โท ตรี แล้วก็จัตวาครบเลย 5 เสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองผันอักษรกันดูค่ะ การผันวรรณยุกต์กับอักษรกลาง ผันได้ 5 เสียง คำแรกคำว่าไก่ ผันได้ไงคะ ไก่ ไก่ ใกล้ ไก่ ไก่ ใช่ไหมคะ ไก่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ไก่ก็คือไม้เอก ไก่ ไก่ ใกล้ก็คือไม้โท ไก่ไม้ตรี แล้วก็ไก่ไม้จัตวา ผันได้ 5 เสียงอักษรกลางนะคะ ต่อไปคำว่าเจอ เจอ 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 ดู นักเรียนผันตามคุณครูไปเลยนะคะ ดู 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 ต่อไป คำว่าตี ตี ตี ตี้ ตี ตี ต่อไปเลยค่ะ โบ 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 คำว่าป่า ป่าก็จะเริ่มจากคำว่า ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ออม ออม อ่อม อ้อม ออม ออม อันนี้คือ อักษรกลางง่าย เนาะอักษรกลาง ต่อไปอักษรสูงคุณหญิงจะให้นักเรียนฝึกท่องนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว ผี ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผี ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีก็คือผอผึ้ง ฝากก็คือฝอฝาใช่ไหมคะ ถุง มีถออะไรบ้าง มีถอถุงแล้วก็มีถอฐาน ข้าว ข้าวก็มีขอไข่แล้วก็ขอ ขวด สารก็คือสอเสือสออะไรอีกสอฤาษีแล้วก็สอศาลา ให้ หอหีบ ฉันก็คือฉอชิงค่ะ อักษรสูงผันได้ 3 เสียงนะ นั่นคือเสียงเอก โท แล้วก็ จัตวา เดี๋ยวลองดูกันนะคะ อักษรสูง การผันวรรณยุกต์อักษรสูง เดี๋ยว นักเรียนดูคำว่าขาว คำว่าขาว ผันได้เป็น ขาว ข่าว ข้าว ขาว ข่าว ข้าวเห็นไหมคะ ขออาวอขาวอยู่นี่เลย ตัวสุดท้ายเลย ไม่มีรูปเลยใช่ไหม ไม่มีรูปวรรณยุกต์อะไรเลย แต่ว่าอยู่ในเสียงของจัตวา ส่วนคำว่าข่าว ส่วนคำว่าข่าวเนี่ยมีไม้เอกใช่ไหม ก็อยู่ในเสียงเอก ข้าว ไม้โทอยู่ในเสียงโท ฉะนั้นอักษรสูง จะไม่ตรงแค่ รูปสามัญแต่ว่าเป็นเสียงจัตวา โอเคไหมอันไหนที่ไม่มีรูปแบบไม่ได้เขียนวรรณยุกต์ลงไปนั่นคือเสียงจัตวาของอักษรสูง ขาวขาวข้าวไม้เอกก็คือตรงกับเสียงเอกไม้โทก็คือตรงกับเสียงโทแต่ว่าไม่มีวรรณยุกต์ตรงกับเสียงจัตวาอันนี้คือ อักษรสูงนะคะต่อไปคำว่าไข้ ไข ไข่ไข้ เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมไม้เอกก็จะตรงกับเสียงเอกโทก็จะตรงกับเสียงโทแต่ว่า อันที่ไม่มีวรรณยุกต์จะตรงกับเสียงจัตวา นะคะจำไว้เลยอักษรสูง เถาคำว่าเถาเถาเถาเท่า ผา ผ่าผ้า คำว่าพึ่งต่อไปผึง ผึ่ง พึ่ง ต่อไปคำว่าฝ่าย ฝายคำไหนฝาย ฝาย ฝ่าย ฝ้าย นะคะ ไปคำว่าสู้ สู สู่สู้ คำว่าเสือ สะกดเองได้ไหมเสือ เสือเสื้อ คำต่อไปเลยค่ะหาม หาม หาม ห้าม คำว่าหาว หาว ห่าวห้าว ต่อไปคำว่าแห แห แห่ แห่ อันนี้คำว่าห้อยคำสุดท้ายนะคะ คำว่าห้อย ผันได้เป็น หอย หอยห้อย อันนี้คืออักษรสูงนะคะต่อไปเป็น อักษรต่ำ แบ่งได้เป็นสูงกลางต่ำนะ เหลืออักษรต่ำอักษรต่ำเนี่ยจะมีเยอะมากเลยมี24ตัวเดี๋ยวคุณครูจะให้ท่อง2อย่างนะคะก็คือมันจะมีต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่แต่ว่าตอนนี้เรายังเรียนอักษรรวมก็คืออักษรต่ำ นะคะอันนี้ท่องอันแรกก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัด โมลีโลก งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งู ก็คืององูใช่ไหม ใหญ่ก็คือ ยอหญิง นอน นอน นอหนู อยู่ ยอยักษ์ ณ นอเนน ริม รอเรือ วัด นะคะ วัด นี่ก็คือวอแหวน โม ก็คือมอม้า ลี ก็คือลอจุ ลา โลก ก็คือลอลิง นะคะ อักษรต่ำเหมือนกันกับอักษรสูงเลยผันได้3เสียงแต่เสียงของมันไม่เหมือนอักษรสูงนะคะ อักษรต่ำจะ ได้3เสียง ได้แก่เสียงสามัญ โท แล้วก็ตรี เอาใหม่ อักษรต่ำผันได้3เสียง ได้แก่เสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรี เรามา อักษรต่ำอีกประเภทหนึ่งก็คือต่ำคู่นะคะ ต่ำคู่ ให้นักเรียนท่องว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ นักเรียนนึกถึงเลยพ่อค้า ฟันไปไง เป็นทองเลยซื้ออะไรคะ ช้างห่อ พ่อมีพออะไรมั่ง พอพาน แล้วก็ พอสำเภา ค้า คอ อะไร คอควาย คอคน แล้วก็คอระฆัง มี3คอใช่ไหม ฟัน ฟอฟัน ทอง มีทออะไรมั่งคะ ทออะไร ทอทหาร ทอธง ทอมณโฑ แล้วก็ทอผู้เฒ่า ซื้อ ซื้อก็คือซอโซ่ ช้าง ชอช้าง แล้วก็ชอเชอ ห่อ หอนกฮูก ค่ะ อันนี้คือ อักษรต่ำเหมือนกัน เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนในชั้นถัดไปเนาะในการแยกนะคะ อักษรต่ำ เหมือนกันเลยผันได้3เสียงก็คือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรี เรามาลองผันกันนะคะ อักษรต่ำผันได้3เสียง เช่นคำว่า ค่า คออาคาไม่เอกค่า มันจะผันได้ว่าคา ค่า ขา คา ค่า ขา ไหน คา คาก็จะไม่มีรูปใช่ไหม ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลย ก็อยู่ในเสียงสามัญ อันนี้ตรงนะ แต่ นักเรียนดูคำว่าค่า ค่า ไม้เอก แต่มันอยู่ในเสียง เสียงอะไรคะ เสียงโท ขาไม้โท แต่ว่าอยู่ในเสียงอะไรคะ เสียงตรี ฉะนั้น คุณครูให้ท่องอีกอย่างหนึ่งก็คือ อักษรต่ำ เสียงของมันจะเป็นรูปเอก รูปเอกก็คือไม้เอกเนี่ย ที่มีรูปเป็นไม้เอกเนี่ยจะเป็นเสียงโท ส่วนรูปที่เป็นไม้โท จะเป็นเสียงตรี ก็คือรูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรี นักเรียนจำเท่านี้ของอักษรต่ำนะคะ รูปเอกเสียงโท รูปโท เสียงตรี ถ้าไม่มีรูปก็เป็นเสียงสามัญปกติเนาะ คำต่อไปคำว่า ชี ชี ชี่ ชี้ สะกดตามคุณครูไปเลยนะคะ ทอ ทอ ท่อ ทอ ต่อไปคำว่า น้อง นอง น่อง น้อง ต่อไปค่ะคำว่านา นา หน้า นา ต่อไปคำว่านำ นำ น้ำ น้ำ ใช่ไหมคะ ต่อไปแพง แพง แพ่ง แพง มือ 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 ต่อไปค่ะคำว่าแม่ แม่ แม่ แล้วก็แม่ ต่อไปคำว่าย่า ยา ย่า ยา คำว่าแย่ แย่ แย่ แย้ ไปคำว่ารอง รอง ร่อง ร้อง คำสุดท้ายค่ะคำว่าร้อย รอย ร่อย ร้อย ถ้าคุณครูทำตารางแบบนี้ แล้วคุณครูมีคำให้ แล้วคุณครูบอกว่า แล้วนักเรียนจะรู้ได้ไง ว่ามันเป็นอักษรอะไร ก็ให้นักเรียนดูใช่ไหมที่คุณครูให้ท่อง ท่องว่าอะไร พ่อขาฟันทองซื้อช้างห่อ อ้าว ถ้าเกิดเราเห็นคอควาย คออาคาไม่เอกค่า อ้าว เราเจอคอควายแสดงว่ามันอยู่ในอักษร ต่ำ อักษรต่ำคุณครูหนิงบอกว่าผันได้3เสียง ใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีวรรณยุกต์ให้อยู่ในเสียงสามัญ จากนั้นก็จะเป็นรูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรี ถ้าเป็นคำว่าค่ามีไม้เอกจะอยู่ในเสียงโท แต่ถ้าเป็นคำว่าค้ามีไม้โทจะอยู่ในเสียงตรี โอเคไหม อันนี้เป็นการผัน อักษรต่ำเนาะ จะดูว่าอยู่อักษรไหนให้นักเรียนดูนะคะ ดูคำ ดูตัว พยัญชนะต้น ว่ามันคือตัวอะไร อยู่ในอักษรใด ถ้าเกิดคุณหนิงให้คำนี้มา ทอ ใช่เปล่า นักเรียนจะมาผันให้ครูฟัง ทอ ถอ ทอ ทอ ถอ อย่างนี้ ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าทออยู่ในอักษรต่ำ มันผันได้แค่3เสียง ก็จะเป็นทอ ท่อ แล้วก็ทอ แค่นั้น โอเคไหม คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ใต้คลิป เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ คุณครูหนิงหวังว่าเด็กๆทุกคนเก่งอยู่แล้ว ทำได้สบายมากใช่ไหมคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ